สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้า และความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้เป็นอีกตัวอย่างสวนหนึ่งครับ ที่ผมมายืนแห่งนี้ เจ้าของสวนที่นี่ครับ ท่านนั้น ศึกษาในระดับปริญญาโท ปริญญาตรีท่านด้านวิศวกรรมศาสตร์ปริญญาโทด้านการบริหาร แล้วท่านก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพถึง 22 ปี เพื่อทำงานด้านวิศวกรรม ดูแลห้างใหญ่ ๆ มากมาย เงินเดือนเป็นแสนครับ แล้วท่านก็มองเห็นว่าวันหนึ่งท่านต้องกลับมา เพื่อจะมาดูแลความยั่งยืนของสวนทุเรียน เมื่อต้องการทำการเกษตรแบบยั่งยืน โดยคนรุ่นใหม่ที่จบระดับปริญญาโท มาดูวิธีการจัดการบริหารสวนของท่าน ว่าเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เจอท่านอยู่ที่นี่แล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผม มีชื่ออยู่แล้วว่านามสกุลอะไรครับท่านครับ
ผมพิเชษฐ์เทศรัตน์ครับ ผู้ใหญ่เดี่ยวครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
โอ้ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตนิดนึง ตอนหลังจากที่เข้าไปอยู่ในกรุงเทพ 22 ปีนะตระกูลของเรายังทำสวนอยู่ที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับผมจริงๆแล้วผมพื้นฐานมาจาก ตั้งแต่รุ่นพ่อทำสวนทุเรียนมาก่อน
อ๋อครับ
มีทุเรียนที่อายุประมาณเกือบ40 ปีนะครับแต่ว่าด้วย หน้าที่ผมที่ต้องไปเรียนหนังสือตั้งแต่อายุ15นะครับก็ได้ทิ้งสวนไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ วันหนึ่งถึงเวลาที่ต้องกลับมาดูแลสวนที่บ้านนะครับก็มาทำงานแทนพ่อ
ครับ แล้วกลับมาคำว่าทำหน้าที่แทนพ่อคืออะไรครับ
ก็ทั้งดูแลทั้งพ่อแม่แล้วก็ดูแลสวนด้วย
ดูแลสวนด้วย
ครับ
เราก็เลยมารับตำแหน่งทั้งผู้ใหญ่ด้วยในดูแลพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นพอกลับมานะและยังไงครับ
ด้วยแนวโน้มของสวนทุเรียนที่ กำลังมานะตอนนั้นราคาแต่ว่าด้วยที่ผมเคยสัมผัสอยู่กับสวนทุเรียนมาก่อนเนี่ย
ครับ
การทำสวนทุเรียนที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับเราลงทุนในการทำสวนทุเรียนปลูกทุเรียนประมาณ4 ปี 5 ปี
ครับ
พอเริ่มได้รับลูกได้รับผลทำไป3 ปี 4 ปีก็เริ่มสู่ภาวะการตายการเป็นโรคไวทอปโทล่าบ้าง และเดี๋ยวนี้จะมีโรคฟิวซาเรียมมีอะไรเข้ามาอีกเยอะด้วยความคิดว่าผมตั้งโจทย์ว่าผมจะทำสวนยังไงให้มีความยั่งยืนในการลงทุนของผมครั้งเดียวเนี่ยผมต้องได้กินไป 20-30 ปีอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำแล้วเริ่มได้รับผลผลิต2 ปี 3 ปีเอาเริ่มสู่สภาวะการตายเงี้ยผมก็มานั่งเปรียบเทียบนะครับโดยพื้นฐานของเราแล้วผมก็เป็นนักวิเคราะห์นักคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ทุเรียนเนี่ยถ้าจะทำให้ได้ราคาเนี่ยมันต้องขายในช่วงเดือนประมาณพฤศจิกาธันวาหรือปลายปลายตุลาแต่ว่าข้อที่มันยากตรงนั้นคือการทำทวายคือการทำทุเรียนเข้าหน้าฝน นะครับเราต้องเหมือนปีนี้ครับตอนนี้กำลังเริ่มเข้าหน้าฝนทุเรียนก็เพิ่งจะเข้าระยะไข่ไก่เงี้ย
อ๋อ ทวายก็คือทำให้ออกนอกฤดู
นอกฤดูเพื่อเป้าหมายเราคือเราต้องทำและให้ได้ราคาด้วย ในการลงทุนแล้วก็ให้ได้ราคาด้วย
ครับ
นะครับบวกกับความยั่งยืนด้วยพอได้โจทย์ตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มมานั่งคิดดูแล้วว่าวิธีการทำสารหรือว่าการทำทวายของ คนรุ่นก่อนเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเมื่อก่อนเขาทำทุเรียนใช้สารแพคโคในการฉีดเข้าไปให้ต้นเพื่อจะยับยั้งการทำงานของฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน
ครับ
เพื่อจะให้ลดการแตกยอดสิ่งที่ผมเจอเนี่ย ต้นฤดูกาลเนี่ยทุเรียนเราสวยก่อนลงสารเนี่ยสวยแต่หลังตัดลูกไปแล้วเนี่ยทุเรียนลงไปสู่สภาวะประมาณ
ครับ
50-60% ความสมบูรณ์มันไม่มี
อ๋อ
นะครับการที่เราจะฟื้นต้นทุเรียนจาก 50% 60% ขึ้นมา 100% เนี่ยมันยากแล้ว
ครับ
ใช้เวลาแค่ 4-5 เดือนเพื่อจะดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะยากเพราะฤดูกาลใหม่เราดึงขึ้นมาเต็มที่อย่างมากก็ได้ 80% ฤดูกาลใหม่เราเริ่มต้นที่ 80% ใช้วิธีการทำแบบเดิม
ครับ
พอตัดลูกเสร็จทุเรียนก็ทดลงไปเหลือ 40% แล้ว
อืม
พอเข้าปีที่ 3 ก็เข้าสู่สภาวะการตายของทุเรียน
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าโรคไฟทอปโทรา
มันจะเข้ามาลุมแล้ว
รากเน่าโคนเน่าพวกต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาแล้ว
อือฮึ
นะครับไอ้ตรงนั้นน่ะมันทำให้ผมตีโจทย์ใหม่ว่าเอาถ้าเราเดินตามวิธีเดิมเนี่ยมันคงไม่ได้แล้ว
อันนั้นเมื่อเราคิดไว้ตอนปีไหนครับ
เมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วครับ
4-5 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเราเริ่มลงมือยังไงครับในการที่จะเริ่มความยั่งยืนแนวทางคิดแบบนี้ครับ
แนวทางยั่งยืนเนี่ยผมมองไปถึงเรื่องของวัคซีนด้วยเรื่องของวัคซีนของพืชเรื่องของการทำยังไงให้ทุเรียนมันมีความ ยั่งยืนแล้วก็มันสู้ต่อโรค
ครับ
นะครับ ช่วงที่ผมใช้ตัวเวิร์แพนคู่หูเนี่ยผมใช้มา3 ปีแล้วเข้า
เอาละฮะ สวนแห่งนี้เนี่ยมันเป็นสวนทุเรียนอายุกี่ปีครับ
6 ปีครับ
6 ปี
ครับ
ก็หมายความว่าตอนมาเจอกับคู่หูวัวแพนนั้นทุเรียนเรามีอายุกี่ปีครับ
4 ปีครับ
มีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
700ครับ
ทุเรียนพันธุ์อะไรวะเนี่ยครับ
เป็นหมอนทองครับ
หมอนทองทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับ
เป็นหมอนทองทั้งหมด
ตอนที่เราเริ่มปลูกนะเราก็คิดแนวทางนี้มาแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพอตอนแนวทางที่เราทำมา 2-3 ปีนั่นแหละครับมันเป็นยังไงตอนนั้นนะครับ
หลังจากนั้นผมก็มาคิดแนวทางใหม่ว่าทุเรียนเนี่ยเวลามันแตกยอดปุ๊บเนี่ยมันก็จะถีบลูกทิ้งอย่างเช่น
อืม
เมื่อไหร่มันแตกยอดในช่วงหางแย้หลังดอกบานพวกนี้
ครับ
มันก็จะทำให้ลูกมันร่วงเพราะว่าอาหารส่วนใหญ่จะถูกสั่งไปให้ยอดทั้งหมดลูกมันก็เลยถีบลูกทิ้งนะครับแต่ว่าการทำทุเรียนทวายการทำทุเรียนชุมพรโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมพรหลังสวนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีฝนเยอะ
ครับ
นะครับเราจะหลีกเลี่ยงฝนไม่ได้เวลาฝนมันตกมาปุ๊บเนี่ยไนโตรเจนมันก็จะขึ้นต้นมันก็จะกลั่นไปทางแตกยอดเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้สารเพื่อไม่ให้มันแตกยอดเนี่ย
ครับ
แต่ว่า ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็เลยใช้วิธีการส่งเสริมให้แตกยอดเสีย
อืม
คราวนี้เราจะส่งเสริมให้มันแตกยอดช่วงไหนตอนที่พอเราเริ่มได้ดอกมาเป็นตาปูเหยียดตีนหนูเนี่ย
ครับ
ผมก็ใช้การแก้สารเลยก็คือหมายถึงว่าใช้ระบบการเร่งราก ใช้ระบบการเร่งรากใช้พวกอินทรีย์เข้าไปช่วยเพื่อจะให้รากมันแตกให้เร็วที่สุดเรามีเวลาอยู่ประมาณ30
อืม ครับ
วันที่จะดึงยอดให้ได้
อืม
ดึงยอด ทุเรียนเนี่ยเวลายอดมันมาในช่วงที่เป็นมะเขือพวงเนี่ยยังไงมันก็ไม่ร่วง
ครับ อืมอืมอืม
มันไม่ร่วงเพราะฉะนั้นเราต้องดึงยอดให้มาในช่วงนั้นให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเริ่มจุดเริ่มต้นของการทำดอกทุเรียนพร้อมกับยอด
อือฮึ
นะครับการทำทุเรียนให้ดอกมาพร้อมกับยอดให้ดอกมาก่อน
ครับ
พอดอกมาดูว่ามันมาเต็มแล้วเนี่ยเราก็ทำการแก้สารดึงยอดเลย
อือฮึ
คราวนี้มันจะเข้าจังหวะว่าพอภายใน1เดือนปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะดอกจะบานเนี่ยใบที่มันออกมาเป็นยอดอ่อนเนี่ยมันเข้าสู่ระยะเพสลาดค่อนข้างแก่มันสามารถที่จะปรุงอาหารเองได้แล้วมันเริ่มสังเคราะห์แสงเองได้แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้วิธีการของการร่วงหลุดร่วงเนี่ยมันจะไม่เกิด
ครับ ไอ้ตอนนั้น
เรา
เรานำคู่หูมาใช้ตรงช่วงไหนครับ
ใช่ครับก็คู่หูเนี่ยใช้มาตลอดคือทุกช่วงเลยคู่หูเนี่ยมันจะมีข้อดีคือที่ผมศึกษาเรื่องของคุณสมบัติของไคโตซานเนี่ย
ครับ
ไคโตซานมีคุณสมบัติของเรื่องของ การไปยับยั้งกระบวนการสร้างโปรตีนของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ
ครับ
นั่นคือคำว่าวัคซีนเนี่ยตอนแรกผมก็ศึกษานะว่าวัคซีนพืชมันคืออะไร
ครับ
วัคซีนพืชมันก็คือถ้าความเข้าใจของผมเนี่ยมันคือทำให้ทุเรียนมีความแข็งแรง
ครับ
นะครับแต่ว่าโดยไคโตซานและไคโตซานก็จะเป็นกระบวนการที่มันเป็นยับยั้งการสร้างโปรตีนสร้างอาหารของตัวเชื้อราต่างๆแต่ทั้งหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการควบคุมดูแลดินด้วยนะครับผมเนี่ยให้ความสำคัญกับการดูแลค่า pH ดินเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
เราใช้อะไรมาดูแลครับตอนนั้นฮะ
ก็ใช้จะเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆพวกหญิงเกษตรพวกนี้ใช้ได้ครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ผมว่าใช้เราจะใช้เวลาในการทำใบเนี่ย6 เดือนแล้วก็ทำลูก6 เดือนเราจะ
ในช่วงทำใบก็คือใช้คู่หู
ใช่ครับใช้คู่หู
ตอนนี้เราใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับในการ
ผมใช้200ครับ
200 ซีซีไค
200 ซีซี
โตซาน
ครับต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตรแล้วเวอร์แพนล่ะครับ
แล้ว เวอร์แพนเนี่ยใช้ซองเนี่ยมัน25 กรัมใช่ไหม
ครับ
ซอง25 กรัมก็ใช้5 กรัม
5 กรัม
5กรัมต่อถัง
ต่อถัง200 ลิตร
200 ลิตรใช่
โอ้
ชุดเนี้ยครับชุดเนี้ยใช้ได้5 ถัง
5ถัง
ครับ
นะครับ5ถังก็คือ 1,000 ลิตรพอดี
พันใช่ครับพันลิตรพันลิตร
ถูกไหมครับ 5 ถังก็ 1,000 ลิตรพอดี
พันลิตรพันลิตรครับ
ก็หมายความว่าชุดนี้ใช้ได้กับน้ำ
พันลิตร
1,000 ลิตรโอเค
พันลิตร ต่อหนึ่งชุดนะครับใช่ครับ
ครับผม ฉีดพ่นยังไงครับในการฉีดพ่นในการ
ผมใช้ฉีดพ่นกับพวกอาหารของปุ๋ยธาตุอาหารรองเสริมแล้วก็พวกยาลายาอะไรต่างๆก็คือรวมเข้าไปเลยครับ
ใส่ไปพร้อมกันเลย
พร้อมกันได้เลย
มันไม่ทำร้ายกันใช่ไหมครับมันไม่
ไม่มีผลก็ดูทุเรียนนะกันว่า
ไป
มันสมบูรณ์ไหมอย่าง
อ๋อ
ถ้าเราสังเกตอาจารย์ดูสวนผมเนี่ยจะไม่มีต้นที่เป็นโรคเชื้อราเลยนะ
ครับ อ๋อ
ไม่มีท็อป
เพราะ
ไม่มีต้นไหนที่ต้องทายาทาอะไรเลยเห็นไหม
อ๋อ
ไม่มีต้นตายด้วย
ก็หมายความว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่ง
อันนี้คือทุเรียนที่ทำสารมาแล้วติดต่อกัน3 ปีนะ
ครับผม
3 ปี
อ๋อ
ปกติถ้าเกิดมันแนวทางมันไม่ถูกต้องเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมีสภาวะการตายเกิดขึ้นละ
แต่อันนี้ความสมบูรณ์
ใช่
ใน6 เดือนที่เราทำใบเนี่ย เราแตกต่างไหมครับกับที่เราไม่เคยใช้ตัวนี้มาก่อนเมื่อก่อนเราใช้แบบไหนครับวิธีการใช้แบบเดิมตอนสมัยนั้นเราก็ทำสารด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเจอ
ก่อนหน้านี้ว่าตอนที่ปลูกมาปี1ปี2ปี3เนี่ยมันก็มีเชื้อราเชื้อท็อปก็เกิดเหมือนกันนะเป็นท็อปคอดินบ้างมีเชื้อท็อป
ครับ
ที่มันเกิดจาก จากคอกิ่งบ้างอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มันก็จะมีเป็นระยะ
ครับ
แต่ช่วงหลังมาช่วง3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าทุเรียนผมมันเริ่มมีวัคซีนหมายถึงว่ามีภูมิคุ้มกันโรคพอสมควรนะครับใช่ครับ
พอดูจากการสิ่งที่ออกมาท่านได้เห็นกัน
ทุกอย่างมันคือคำตอบอะครับ
อ๋อ
เนี่ยผมลงสารเมื่อปีที่แล้วผมก็ แปลงนี้ได้มาประมาณ50 ตันนะครับ 50 ตัน
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ก็เป็นขายช่วงนั้นช่วงเดือนต้นเดือนธันวา
ผมอยากถามว่าตอนที่มันก็ต้องออกลูกครั้งแรกสิครับตอนที่เราเริ่มมาทำใบครั้งแรกเพราะว่าตอนนั้นมันอายุ4 ปีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนอายุ4 ปีนั้นก็เริ่มรู้จักคู่หูแล้ว
ใช่ครับใช้มาตอน3 ปี
เมื่อตอน3 ปีตอนเขาอายุ3 ปีเพราะตอนนี้6 ปี
ใช่
พอมันออกลูกครั้งแรกก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องที่ใช้คู่หูด้วย
ใช่ครับหลังจากนั้นก็ใช้มาตลอด
ตอนนั้น700 ต้นเนี่ยเราได้กี่ตันครับ
50 ตันครับเมื่อปีที่แล้ว50 ตัน
ปีที่แล้ว50 ตัน ปีนี้ที่ผ่านมานี่แหละครับเก็บผลผลิตไปแล้วได้กี่ตันครับ
ฤดูกาลใหม่เนี่ยเพิ่งจะผมทำถวายตอนนี้ลูกเข้าระยะไข่ไก่
ครับ
นะครับปีนี้ก็ผมตั้งใจว่าประมาณไม่น่าจะต่ำกว่า70 ตันนะครับ
70 ตัน
ครับ
เอ๊ะคราวที่แล้วเท่าไหร่นะครับ
50
50คราวนี้70ก็หมายความว่าเราทำครั้งนี้ โดยใช้ในการ6 เดือนในการทำใบถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็6 เดือนในการทำใบนี่โดยใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วหญิงเกษตรทางดินด้วย
ใช่ครับหญิงเกษตรนี่ต้องใช้ตลอด
พี่
ต้องใช้ตลอด
กี่กิโลต่อต้นครับ
ผมใช้ประมาณ2 กิโลแต่ว่าผมจะใส่ทีหน่อยประมาณเดือนครึ่งหรือประมาณเดือนละครั้ง
อ๋อ เดือนละครั้ง
ครับ
สี่หน่อย2 กิโลนะครับ
ใช่
แล้วก็ในการที่เราฉีดพ่นเนี่ย คู่หูเนี่ยครับพร้อมกับ ทุกครั้งคือต้องใส่ยากันลาอะไรไปด้วยเลยครับ
ใส่ด้วยครับใส่ด้วยทุกครั้งเลย
ทุกครั้งเลย ระยะห่างของการใช้ในการพ่นกี่วันครับ5 วัน
ผม
7 วัน
จะใช้10 วันครั้งครับ
10 วันครั้งมาโดยตลอดเลย
ใช่ครับ10 วันครั้ง
โอ้โหนี่ก็ยาวมาเลยสิครับ10 วันครั้ง
ยาวครับ
ขนาดนี้ก็ยังอยู่ในช่วง10 วันครั้งมาโดยตลอด
ใช่ครับ
โอ้โหก็บำรุงทั้งทางดินนะครับแล้วก็ทางใบทางช่องว่างของต้นอะไรต่างๆความแตกต่างเนี่ยครับจาก สวนอื่นๆที่เขาอายุเท่าเรา ทำสารแบบเรา และเขาไม่ได้ใช้คู่หูไม่ได้ใช้หญิงเกษตรเนี่ย
อืม
ในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยต้องดูในแน่นอนนะ
<laughs>
ในพื้นที่หมู่7แห่งเนี้ยผู้ใหญ่ต้องไปดูแน่นอนมีใครมาดูตัวอย่างสวนผู้ใหญ่ไหมผู้ใหญ่เดียว
ก็มีเยอะครับมีมาเยอะเหมือนกัน
แล้วเขา
เขาก็ถามแนวทางว่าผมทำยังไงประมาณนี้แหละ
ท่าน ครับ
ผมก็บอกว่าผมเน้นเรื่องของความสมบูรณ์หาความยั่งยืนให้เจอดูแลค่า pH ดินให้ได้6ให้ได้6ถึง6.5 ลงเป็นกรดเมื่อไหร่ปุ๊บก็แก้เสียอันนั้นคือมันเป็นต้นเหตุของเชื้อราอยู่แล้ว
ครับ ดังนั้นเราก็
เชื้อราไฟทอปธอร่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินที่เป็นกรด คราวนี้การตรึงธาตุอาหารของดินเนี่ยถ้าเกิดคาบสภาพดินที่เป็นกรดเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่า5เนี่ยมันไม่สามารถที่เอาขึ้นต้นได้เราใส่ปุ๋ยไป100มันอาจจะได้สัก10เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะแต่ว่าค่า pH ดินได้เนี่ยมันสามารถที่จะเทขึ้นต้นได้ อันนี้มีความสำคัญ
ครับ
ผมให้ความสำคัญค่อนข้างจะเยอะในเรื่องของการดูแลค่าดิน
ผมย้อนไปนิดเดียวแล้วไปรู้จักได้ยังไงครับว่า
ก็ผมรู้จักเวอร์แพนหรือคู่หูมหัศจรรย์ได้เนี่ย เริ่มจากโจทย์ที่ผมตั้งว่าทำยังไงให้ทุเรียนมันมีภูมิคุ้มกันโรคมีภูมิคุ้มกันนะครับก็ไปเจอว่าไคโตซานมีคุณสมบัติเรื่องของการยับยั้งเรื่องของการสร้างโปรตีนของเชื้อ
อ๋อ ตอนนั้นที่ตอนต้น
ใช่
แล้วเราไปดูอะไรครับถึงไปเจอคู่หู
ก็ดูใน YouTube ดูใน Facebook พวกนี้ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
นี่ท่านเป็นนักการศึกษาเป็นผู้ที่ศึกษามาทุกเรื่องนะครับทั้งด้านวิศวะและการบริหารค้นคว้าด้วยตัวเองจนไปเจอเอง
ครับ
ติดต่อไปเอง
ใช่ครับ
เอามาใช้เอง
เอามาใช้เอง
โอ้โห
ผมเอามาใช้แรกๆผมก็ไม่ได้บอกใครนะว่าผมใช้แต่ว่าถ้าไปดูประวัติกันคือผมเนี่ยจะเป็นคนมัน
นะครับ
เก็บรายละเอียดเรื่องของการฉีดยาการใช้ปุ๋ยทุก10วัน10วันเนี่ยผมก็จะเขียนออกมาเป็นตำราไว้100 กว่าหน้าก็ถ้าจะไปดูในโน้ตบุ๊กผมก็จะมีการใช้พวกนี้อยู่
ครับ
ตลอดในระยะเวลาการทำใบ6 เดือนเนี่ยตั้งแต่เริ่มการฟื้นต้นหลังเก็บเกี่ยวอะไรพวกเนี้ย10 วันครั้ง10 วันครั้งผมก็จะขึ้นพวกเนี้ย
อ๋อ
ครับครับ
โดยปกติแล้วทุเรียนอายุ6 ปีเนี่ยเขาควรจะไว้ลูกสักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
ประมาณน่าจะสักประมาณ70ครับ
นะฮะ70 ผลกันนะ
ครับ
ผมถามกลับไปนิดนึง ตอนที่ใช้เสร็จแล้วนะตอนที่ได้50 ตันนะ ผลของมันแต่ละลูกเนี่ย มันน้ำหนักเป็นยังไงครับ
เฉลี่ยอยู่4 โล 7ครับต่อลูกใช่
เอาก็อยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่าลงกล่องถูกไหมฮะ
ผม ใช่ครับใช่
ก็ดีด้วยสิครับเพราะว่า
แล้วการทำทวายเราขายราคาเดียวหมดเลยก็เลยเขาเรียกว่าขายข้ามความหนามคือทุกลูกของเราเนี่ยราคาเดียวหมดเลยปีที่แล้วผมขาย185
อ๋อที่เรียกว่าคว่ำหนามนี่นะ
ความหนาม
คว่ำหนามคือทุกลูก
ยกเว้นไอ้พวกทบลาดำหนอนพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยคือคัดออกอยู่แล้ว
แล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
น้อยครับ น้อยเพราะว่า
ถ้า 100% มันมีกี่ร้อยลูกมีกี่ลูกครับ
ใช่เพราะ ผมมีท็อปอยู่ประมาณนัก40-50 ลูกทุเรียนประมาณ10,000 กว่าลูกครับ ปีที่แล้ว
หมื่นกว่าลูกมี40-50 ลูก
ใช่ส่วนหนึ่งมันเริ่มจากการจัดการแปลงด้วยผมก็จะใช้การออกแบบแปลงต่างๆผมก็ใช้พวกแอร์บัสพ่นยา
อ๋อ
รถวิ่งได้รถตัดพวกนี้แล้วก็เราก็ drop พุ่มไว้ประมาณ6
ครับ
เมตรไม่ให้สูงกว่านี้ เพื่อจะให้ง่ายต่อการจัดการคนงานก็ทำงานผมใช้คนงานอยู่แค่คน2
อ๋อ
คนแปลง
ลูกตอนที่50 ตันนะครับ ลักษณะของลูกมันเป็นยังไงครับ
ก็สวยครับลูกก็หนามเขาเรียกหนามหยี
น้ำหยี
ใช่ครับ
โอ้ก็ถือว่าตรงสายพันธุ์เลยนะครับ
ใช่ครับคือถ้าหนามไม่ดีหรือว่าทรงไม่ดีพวกนี้มันก็การขายความหนามมันจะยากนะครับอันนี้เรื่องของการผมว่าใช้วิธีการประมูลราคากัน
อ๋อ
ใช้ยื่นซองเลย
เหรอครับ
ครับแต่ละบริษัทเข้ามาก็มาดูแล้วก็ยื่นราคา
ปีนี้นะครับผู้ใหญ่เดี่ยวได้บอกใครไปบ้างหรือยังครับว่าวิธีการกระบวนการกลวิธีเหล่านี้ เป็นกลไกที่จะสามารถทำให้เกิดความยั่งยืน
ผม โดยเฉพาะทุเรียนแปลงนี้นะครับก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะอยู่
ครับ
นะครับโดยเฉพาะปีนี้จะเข้ามาเยอะเพราะว่าอาจจะเป็นข่าวที่ เรื่องของความยั่งยืนทุเรียนในแปลงผมไม่เป็นโรคอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
อาจจะทำให้ทุกคนเข้ามาสนใจ
ครับ
แต่คนที่เข้ามาเนี่ยผมว่าเปิดทุกอย่างที่ผมมีให้เขาเพราะว่าผมต้องการให้ระบบทุเรียนของบ้านเราเนี่ยให้มีความยั่งยืนเพราะว่าอนาคตเราต้องแข่งกับทั่วโลกแล้วมันไม่ใช่แข่งเฉพาะ เวียดนามมาเลเซียหรือไทยอนาคตเนี่ยมันจะมีอีกหลายประเทศโดยเฉพาะลาวเรื่องของพม่าอะไรที่จะมีการลงทุนเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญผมทำได้ผลผลิตคนเดียวมันไม่ทำให้ระบบทุเรียนดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับถ้าเพื่อนๆหรือสมาชิกหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มองว่าการสร้างทุเรียนที่มีความยั่งยืนเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ว่ามานั่งรับฟังกันมาคุยกันถ้าคุณโอเคในแนวทางนี้เราก็เดินไปในทางนี้ด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ผมถามนิดเดียวครับเนื่องจากว่าพอเมื่อก่อนหน้านั้นอะ ตอนที่ยังไม่เจอเวอร์แพนถูกไหมครับ
ครับ
เราใช้ต้นทุนในการใช้พวกทำให้เกิดใบทำให้การสะสมอาหารจากคู่หูเนี่ยกับหญิงเกษตรเนี่ยเราใช้ต้นทุนสูงไหมครับในพื้นที่สวน7
ใช่
ไร่เนี่ย
คือโดยเฉพาะแล้วปกติถ้าเกิดไม่ได้มีหญิงเกษตรซึ่งมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยผมก็จะใช้ขี้วัวต้องสั่งขี้วัว แต่โดยผมเองก็ผมก็มีรถพ่วงอยู่แล้วก็เอารถพ่วงขึ้นไปเอาเองมาอย่างเงี้ยทีหนึ่งเป็น2พ่วง3พ่วงเนี่ย
ไปเอาที่จังหวัดไหนครับ
ไปเอาที่ราชบุรีครับ
โอ้โหไปนู่นเลยเขาเลี้ยงวัวเยอะเนาะ
ไปเอาที่ใช่แต่ถ้าคนที่ไม่มีต้นทุนไม่มีรถก็ต้องแพงไปอีกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยผมจะให้ถ้าเป็นขี้วัวเนี่ยก็จะใช้ประมาณ4กระสอบต่อต้น
ครับ
4กระสอบต่อต้นแต่ว่า
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นต้นทุนสักเท่าไหร่ครับถ้าตอนที่เรา
น่าจะตกประมาณสัก 7-8 หมื่นนะครับ
7-8 หมื่นนะครับใน 700 ต้นนี่นะ
ใช่ครับต่อรอบ ในการใส่ขี้วัว
ต่อรอบก็คือ ประมาณสักกี่เดือนครับรอบ
6 เดือนครั้งครับ
6 เดือนครั้ง
ใช่
ดังนั้นปีหนึ่งก็ต้องใส่2 รอบ
ใส่2รอบ
2 รอบ2 รอบนั่นน่ะคิดเป็นต้นทุนมันเท่าไหร่ครับเพราะต้นละ4 กระสอบ ถูกไหมครับ
4 4 16ต้นหนึ่งร้อยประมาณ160ครับแล้วยังมีค่าแรงของคนงานที่จะต้อง แบกที่จะต้องหามที่จะเอาโหลดลงมาอีกอะไรเงี้ย
โอ้โห
ตอนหลังผมก็มาเปลี่ยนใช้ของหญิงเกษตรซึ่งมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ
พอใช้หญิงเกษตรเขานั้นก็ มันผลเทียบเคียงกับ มูลวัวไหมครับ
การเทียบเคียงอะครับก็ ผมมองว่าตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยอย่างเช่นไอ้พวกขี้วัวเนี่ยมันต้องใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
มันต้องใช้จุลินทรีย์ในดินต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนจากขี้วัวมาเป็นธาตุอาหารเสริมธาตุรองในพืชเนี่ยมันจะใช้เวลาหน่อย จะใช้เวลาค่อนข้างคือใส่ไปปุ๊บเนี่ยการตอบสนองเนี่ยมันจะช้า
มันก็ต้องใช้เวลา3 เดือน6 เดือนกว่ามัน
ใช่ใช่
จะกระจายธาตุออกมาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งนั่นคือความยุ่งยากของการเกษตรอันหนึ่งนะครับพอต่อมาครับพอมีเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย กับการใช้เมื่อก่อนในอดีตตอนที่ท่านผู้ใหญ่ใช้อย่างอื่นถูกไหมครับเพื่อทำใบอะ
ครับ
มันต้นทุนมันลดลงมา
ต้นทุนลดลงมาครับ
มาก ลดลงมานะครับ
ลดลงมา
สมมุติว่า100 บาท พอเรากลับมาใช้ตัวคู่หู
ผมว่าผมน่าจะ save ไปสัก20 บาทนะ
20 บาท
แต่ผลที่ได้มันก็ ในความคิดผมนะมุมมองความคิดผมเนี่ย ขี้วัวเนี่ยบางทีมันมีพวกวัชพืชต่างๆที่มันมาเยอะเลยพวกแห้วพวกอะไรเนี่ยมาสมัยก่อนผมใช้จะมีแห้วขึ้นทั้งแปลงเลยทั้งสวนเลย
อ๋อ เป็นเพราะมันมีไอ้ส่วนที่เราไม่ต้องการมาอยู่ด้วยกลายเป็นวัชพืชติดมากับขี้วัวที่วัวเขาไปกินมา
มันก็ ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วมันมีดอกหญ้าดอกอะไรที่
อืม
มันอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับมีพืชที่
ก็กลายเป็นว่าเรามาหว่านวัชพืชลงในแปลงเราอีก
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็หมายความว่าท่านที่เคารพครับถ้ามันยุ่งยากขนาดนั้นนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็จะต้อง ค้นหาวิธีแต่ท่านผู้ใหญ่เดี่ยวนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ค้นหาความยั่งยืนท่านได้บอกเทคนิคทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ทั้งเทคนิคการที่เรียกกันว่าทำสารเพื่อให้เกิดการทวายออกนอกฤดูแล้วผลผลิตของท่านนั้นท่านดูสิครับเทคนิคที่ท่านทำจนถึงขั้นที่เรียกกันว่ามีการประมูล มีการยื่นซอง นี่แหละครับคือความแตกต่างของการเกษตรดั้งเดิมกับแบบใหม่ที่ท่านสานต่อมาจากคุณพ่อซึ่งเป็นกำนันสุดท้ายที่สุดครับอยากให้บ่งบอกถึงเกษตรกรว่า หลายท่านไม่สามารถคาดการได้ แต่ผู้ใหญ่เดี่ยวเนี่ยคาดการได้ถึงผลผลิตถึงความยั่งยืนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนคือเราคาดการไม่ได้อยู่ๆทำสารมากไปต้นก็ถึงตาย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
แต่ปัจจุบันคาดการได้ด้วยการพลังเสริมจากสามเกลอ อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรยุคใหม่ยังไงครับที่เขากำลังบางทีเขาก็ไม่มั่นใจในผลิตภัณฑ์และไม่มั่นใจในพิธีการที่เราได้ เรียกว่าคิดค้นก็ว่าได้นะครับผู้ใหญ่เดี่ยวคิดค้นขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลแก่พี่น้องเกษตรกรที่
ครับ
บางคนทำสารแล้วก็ มันยังไม่รู้ทิศทางอะครับ
ครับ
ช่วยบอกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับ
เป้าหมายในการทำทุเรียนของผมเนี่ยคือต้องการความยั่งยืน
ครับ
นะครับ การทำทุเรียนให้ออกลูกเนี่ยง่ายมากนะคุณใช้สารคุณก็กดคุณก็บังคับไปมันก็ได้ลูกแต่ว่าผล สรุปเลย
ครับ
นะครับ หลังจากตัดลูกแล้วทุเรียนของคุณอยู่สภาพไหน อย่างของผมเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าต้นฤดูผมเนี่ย 100% ตัดลูกเสร็จของผมอยู่ประมาณ 90% นี่คือความสมดุลนี่คือความยั่งยืน
ยัง
นะครับส่วนผมเนี่ยถ้าเดินเนี่ยมันก็เดินบนพรมนะครับนี่คือการดูแลดินเพื่อรักษาระบบรากไว้ถึงเวลาที่จะกระตุ้นรากดึงรากยอดต้องมาให้ได้นะครับหลักการของผมก็คือให้ความสมบูรณ์กับต้นให้มากที่สุดนะครับ
นี่แหละครับ
ครับ
ความที่ท่านใช้สามเกลอแล้วท่านก็บอกว่าดินเนี่ยเหมือนเดินบนพรมก็คือมันนิ่ม
ใช่ใช่ครับ
แปลว่าดินมีความสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แล้วก็มันมีความเขาเรียกอะไรมันมีอากาศถูกไหมครับ
ใช่ครับ มีอากาศครับ
ช่องว่างมีช่องว่างอากาศที่สำหรับรากจะเดินก็มาจากหญิงเกษตรแล้วก็ที่สำคัญท่านดูแลการทำใบทำให้ใบต่อเนื่องนะครับต้นไม่ทรุดไม่โทรมท่านก็บอกว่าใช้นะครับคู่หูมหัศจรรย์ในการบำรุงรักษานี่เป็นช่วงที่ท่านกำลังจะบอกว่า70
ใช่
ตัน
ใช่ครับ
ได้แน่นอน
อีก3 เดือน
อีก3 เดือน
ครับ
มาดูกันครับว่า70 ตันนั้นได้แน่นอนพี่น้องเกษตรกรนะครับท้ายที่สุดแล้วผมก็คงบอกอะไรมากไม่ได้เพราะนี่คือผู้ที่ทำจริงแล้วก็ศึกษาจริงค้นคว้าหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลกับความยั่งยืนโดยมีส่วนประกอบสำคัญก็คือคู่หูมหัศจรรย์นะครับและหญิงเกษตรหรือที่เรียกกันว่าสามเกลอเป็นองค์ประกอบสำคัญผมพูดอย่างนั้นไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นส่วนที่ผมพูดแล้ว
ใช่สวนผมถ้าผมไม่ใช้จริงผมไม่ให้เข้ามาอยู่แล้ว
นั่นแน่ครับ
อันนี้เรื่องจริงครับอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ผมใช้มา2อันนี้ปีที่3แล้ว
ครับ ปีที่3
นะครับก็อาจจะมีหลายๆแบรนด์ที่อยากจะเข้ามาคุยลักษณะนี้แต่ผมก็ไม่ได้เข้ามาผมไม่ได้ใช้
ครับ
นะครับอันนี้เรื่องจริงถ้าเกิดผมไม่ได้ใช้จริงผมไม่ให้เข้ามาอยู่แล้วนะครับ
ครับนี่ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ คำพูดจากปากผู้ใหญ่เดี่ยวซึ่งพูดกันง่ายๆว่าท่านน่ะไปมาทั่วทิศทั่วไทยนะครับและท่านก็กลับมาสร้างความยั่งยืนให้กับท้องถิ่นของตัวเองนะครับที่สำคัญการพูดจากปากของท่านผมได้ยินทุกคำพูดนั้นมาจากประสบการณ์จริงแล้วก็การค้นคว้าหาเรื่องจริงให้กับชีวิตเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนของท่านที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้แต่ท่านก็ยังห่วงครับว่าคนทั้งประเทศที่ปลูกทุเรียน ถ้าได้กลไกวิธีการคิดแบบท่านไปนะครับก็ถือว่าเป็นความยั่งยืนที่เรียกกันว่าไม่มีนะครับอะไรมา สยบความยั่งยืนที่ท่านคิดค้นขึ้นมาได้ ท่านอยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้องค์ความรู้ผู้ใหญ่เดี่ยวยินดีไหมครับ
ยินดีครับยินดี
ยินดีครับ
ครับ
ถ้าจะเข้ามาสวนนี้แล้วมาแลกเปลี่ยนความรู้ก็เชิญได้นะครับที่หมู่7แห่งนี้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เดี่ยวก็จะให้องค์ความรู้ไปหมดเลยแม้วันนี้ก็จริงๆอยากจะคุยกับผู้ใหญ่เดี่ยวเป็นวันๆนะครับอาจจะมีซีรีส์2ซีรีส์3อันนั้นเป็นเรื่องของการติดตามผลต่อไปนะครับแต่ปีนี้ผมถือว่าผู้ใหญ่เดี่ยวให้วิทยาทานเป็นสำคัญแก่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เดี่ยวเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับผมครับ
ครับผม พี่น้องครับ โอกาสหน้าผมจะไปติดตามใครที่อยากจะยั่งยืนการเกษตรแบบที่เรียกกันว่าแนวทางความคิดแบบผู้ใหญ่เดี่ยวแล้วก็ผมจะตามท่านไปดูอย่างไรเสียพี่น้องเกษตรกรครับความยั่งยืนอยู่ใกล้มือท่านแล้วถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วก็ได้ปฏิบัติตามได้ทำตามที่ท่านผู้ใหญ่เดี่ยวได้ให้ประโยชน์ไปก็ถือว่าท่านเตรียมตัวสำหรับการจะเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าวันนี้ผมก็ถือว่าได้มาบอกข่าวดีแล้วนะครับโอกาสหน้าจะไปบอกข่าวดีและก็ติดตามผลการทำงานของสามเกลอต่อไปวันนี้สวัสดีครับ เวอร์แพน
เป็นหญิงเกษตร
หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้
เย้